ช่องเจแปนเหลาแปนเหลา
Japan ลาว
จะเป็นเรา สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเราจะไปเดินเล่นกันที่ตัวอำเภอฟุกุยาม่านะคะ เป็นอำเภอที่พวกเราอยู่นะคะ วันนี้มีถนนคนเดินนะคะ แล้วก็อากาศเย็นๆค่ะ เราไปเดินเล่นกันนานแล้วที่เราไม่ได้ไปเดินที่ตัวอำเภอนะคะ เดี๋ยวจะเอา
โอ้ง่าย
บรรยากาศมาฝากทุกคนค่ะ ไปเจอกัน บ๊ายบายเด็กๆ
แต่มันไม่ดีมันตลกเหรอ
บ๊ายบายค่ะ มีตุ๊กตาไปเดินเล่นด้วย
แก
<laughs> ถึงแล้วนะคะตัวอำเภอ คนเยอะพอสมควรค่ะ
ที่นี่มันแปลก ด้วยจากที่นี่หนูว่า
มาเร็วๆเขามีแสดงพอดี อากิรถ นานๆจะ มาตัวอำเภอทีนะคะ มันนอกเข้ากรุง <laughs> มันนอกเข้าอำเภอนะคะ
หนูอยาก อะไร ไม่อยากจะดู
เดี๋ยวเราเดินไปดูนะ เดี๋ยวแม่พาซื้ออะไรกินนะ ก็มีร้านราเมง แล้วก็มีร้านเครป เขาจะมีที่นั่งตลอดทางนะคะ อ๋อ อันนี้เด็กโต เครป เครปน่ากิน ไก่ทอด
แม่นั่งแม่ ตาหนูเสียมันแคบมากเลยทางแคบที่ อะไร
อ๋อ ว้าวป๊าป๊า น่าอร่อยอ่ะ อ๋อ โอเด้ง
อยากที่เรียกกินมากับป๊าป๊า เที่ยวกี่มาพาสปอร์ตนะ
อ่า
ที่นี่ เที่ยวกี่มาพาสปอร์ตไม่รู้ไม่เคยมา
อ๋อ ปัง
ที่นี่กี่มากับป๊าป๊านะป๊าใช่ไหมที่เที่ยวกี่มากับป๊าป๊า พี่ตรงไม่ได้มาพี่ตรงไม่ได้มา
ทางนี้ล่ะป๊าป๊า
มาน้องไป
แม่อยากกินขนมปังโน้น เด็กน้อยกินไก่เหรอไหนมาดูดิ โอ้ น่ากินน่ะ น่ากินอ่ะ อันนี้อะไรเขาราดอะไรเนี่ย อ๋อ เขาสั่งไข่กันแล้วนะคะ เราก็หาที่นั่งกันนะคะนี่ เรานั่งข้างล่างตรงนี้ เราสั่งของกิน
ไม่รู้ได้หรอก
เตรียม สวัสดีมาก
ไม่รู้ได้เยอะ
ตัวอำเภอนะคะ
ตาพี่โตตาพี่โต
อุ้ยน่ากินจังเลยเขย่ากันนะหมุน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 
อ้าวหนูตี
เดี๋ยวชิมหน่อยดิ
ก็ยังไง
อร่อยอ่ะ ก็มา
เดินมา นี่
รูปอย่างสวยนะคะ มาดูกัน
เดี๋ยว
ไว้
หนูตัด
เห็นในรูปนี่โอ้โห หน้าตาดูดีมาก เนี่ยค่ะได้มา ใช่ เอา ในรูปเหมือนใหญ่ๆ นี่แค่ไปพอกินนะ โอ้
แม่ตอนนี้แต่ว่า
อ่ะ ชิมหน่อยดิ อืม
อืม
อร่อยอ่ะ
ไม่มีไปด้วย
อันนี้ไม่อร่อย แป้งไม่อร่อย ไอ้นี่เหมือนจะอร่อยกว่าอีก มาชิมหน่อยดิ อืม
อยากกินมาก
โอเคโอเค
จะเรื่อง เจ้าหน่อยมาก
เรื่องความ จริงอ่ะ
อันนี้เป็นอะไร
ผัก
มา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 
ลองเช็ดมือสิ พอละใช้ปาก เสร็จแล้วเราก็จะไปเดินเล่นกันต่อนะคะ หลังจากที่ทานขนมน้ำกันเสร็จนะคะ มันก็จะ วุ่นวายนิดนึง เสร็จแล้วค่ะ เตรียมเดินเล่นต่อ พี่โตมาทางนี้ นี่ถนนคนเดินอีกฟากหนึ่งนะคะ มิโตเดินดีๆ โอ้ย น้ำมะนาว สนุกสนุก อ๋อ เต้นไปชงไปคือจะอร่อยเนาะ <laughs> เต้นไปชงไปคือจะอร่อยนะ <laughs> โอ
จริงไหม้ว่านี่คืออะไรมีแต่ไข่ลูกโป่งมีแต่ไข่
เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายทอด โอ้โห อันนี้อะไรทอด ไก่ทอด ไก่ทอด โอ้ลูกโป่ง โอ้ ใช่ไหม
ใช่เราเอาไปตกแต่งบ้านได้เลย
มันทอด เอ้ย ไม่ใช่ มันย่าง ของเล่น ไก่ทอด เหล้า คนทยอยมาเยอะขึ้นแต่คิดว่ากลางคืนก็น่าจะสนุกขึ้นเนาะ อากาศเย็นๆน่ะเนาะกินเบียร์อุ่นๆ พร้อมกับแก้มอร่อยๆเดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศกันต่อนะคะ เนื้อทอดนี่รู้สึกว่าเหมือนจะ
แม่หนูเล่นรถไฟโฟนะ
โอ้ยของใครก็ไม่รู้
หนูเล่นรถไฟโฟนั้น
มีเจ้าของ
เราไม่ให้เล่น
เราเข้าอีกซอยหนึ่งนะคะซอยนี้โรแมนติก ซอยนี้รู้สึกว่าจะโรแมนติกนะคะ มิโตะมิโตะไม่ชอบเดินมิโตะดูเขาเดิน มิโตะ มิโตะว่ามิโตะเก่งกว่าป่ะ
หนูไม่เชื่อ
นั่นไงเขาเดินดีอ่ะ ที่นั่ง อ๋อ ไป <laughs> เอาลูกอมอ่ะ เอาลูกอมนะ
อะไร
มิโตะนั่งนี่ได้เดี๋ยวแม่พานอริกะเดินได้อ่ะ
นี่กบอกไป
ไอ้ทางนี้งอแง นั่ง นั่น งอแงไม่อยากเดิน อันนี้แวะ ลองซื้อปลาหมึกย่าง ชิ้นหนึ่งสิ อ๋อเขาย่างอ๋อสั่งเขาถึงย่างให้
ที่นี่ใช่ไหม
อืม
今ここで食べます。
ตอนนี้เรา สั่งปลาหมึกย่างนะคะ
มาที่ตัวนี้ไม่ได้
แล้วไอ้คนนี้ก็งอแงไม่อยากเดิน
มาจักรยาน เราต้องเอามาที่ตอนนี้
สนุกดี เย้ ก็ซื้อเฟรนช์ฟรายมาให้กินด้วย
แม่ป้าหนู
ลุกมากินดิ อาริกาโตเน่จังเลยนะ มันก็ค่อนข้างจะเป็นทริปที่วุ่นวายนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยว ปลาหมึกมาก็คงจะจบคลิปนี้แค่นี้นะคะ เพราะว่าเริ่มจะวุ่นวายกันแล้วค่ะ <laughs> แม่ต้องอุ้มน้องริกะ มือไม่สะดวกถ่ายรูปแล้ว เนี่ยค่ะปลาหมึกญี่ปุ่นนะคะ ปลาหมึกญี่ปุ่นเป็นแบบนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย